สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ป่าครับ มีเพื่อนๆหลายคนว่า ช่วงไหนเดือนไหนที่เริ่มงดน้ำสำหรับดอกไม้ป่าครับ เป็นบางชนิดนะครับที่ งดน้ำเขา ทำยังไงครับ ช่วงที่ งดน้ำของเขาจริงๆนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาครับช่วงนี้ผมจะไม่รดน้ำเลย แต่ถ้ารดน้ำเยอะเกินไปครับ มันก็จะออกแทงลำต้นขึ้นมาแทน แทนที่จะออกดอกครับก็เป็นลำต้นขึ้นมาแทนครับผม เนี่ยครับวันนี้วันที่สอง พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมก็เริ่มที่จะ งดน้ำแล้วครับแต่ว่า อยู่ในเขตบ่อวินนะครับชลบุรีมันก็ฝนก็ยังมี มีตกบ้างครับแต่ว่าผมก็งดน้ำแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนๆมีดอกไม้ป่าอย่างนี้ครับงดเลยครับ งดสักเดือนหนึ่งครับไม่ต้องรดน้ำก็ได้ครับ แล้วเขาก็จะออกให้เราเห็นเพราะว่าช่วงนี้ตกกลางคืนนี่อากาศจะเย็นนะครับ อาจจะมีอุณหภูมิต่ำลงไม่ถึงขนาดว่าหนาวมากครับเพราะว่าอยู่ในอยู่ใกล้ทะเลครับ งดเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากจะเห็นดอกเขา นี่ครับผมก็เริ่มงดแล้วครับ อ่าเพื่อนๆเห็นใบที่ออกเหลืองๆไหมครับอยากให้ดูใกล้ๆครับผม ครับใบของเขาเหลืองๆแล้วครับนี่เขาก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ไม่ต้องสงสารเขาครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายครับผม ครบสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับงดเลย อ่าพอครบเดือนหนึ่งเราก็อาจจะใช้ฟอกกี้ฉีด บ้างฉีดตรงรากเขาเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ต้องให้ฉ่ำมากนะครับ อ่าก่อนที่จะงดนะครับสักประมาณเอ่อ เอ่อเอ่อเริ่มที่จะงดจริงๆอะครับเราก็อาจจะมีรดน้ำบ้างอะครับแรกๆนะครับเริ่มแรกเลยผมลืมอธิบายก็คือ ให้เพื่อนๆซื้อปุ๋ยเป็นปุ๋ยเกล็ดมาก็ได้ครับเอาสูตรที่มัน ตัวท้ายสูงอะครับเอาสมมุติ อ่า อ่าสมมุตินะครับสูตรสิบ สิบ แปดสิบอย่างเงี้ย หรือว่ายี่สิบ ยี่สิบ หกสิบอย่างเงี้ยครับ ตัวท้ายสูงยังไงก็ได้ครับก็ให้เป็นตัวท้ายสูงนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดครับจะมีออกประมาณสีขาวๆครับ สีอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับท่านผู้ชมหาซื้อได้ง่ายครับแต่ขอให้เป็นตัวท้ายสูงนะครับ ผมเดี๋ยวให้ดู อันนี้เอื้องสายฟิลิปปินส์ อืมเป็นดอกไม้ป่าเดี๋ยวให้ดูอีกกระถางหนึ่งครับเขาก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับ นี่ ผมงดแล้วครับงดน้ำแล้วครับ ก็ฉีด ปุ๋ยเร่งดอกครับเปิดตาดอกเขา สูตรตัวท้ายสูงนะครับ นะฮะเริ่มเริ่มทิ้งใบครับออกเหลืองๆแล้วครับ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกกระถางหนึ่ง อันนี้เอื้องแปรงสีฟันครับเขาก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับ เห็นไหมสีเหลืองๆครับ อ่ามันก็จะมีแทงช่อแทงต้นใหม่ขึ้นมาครับเอาไว้ปีหน้าครับ อ่าท่านผู้ชมเห็นไหมสองต้นเนี่ย นี่ครับ ช่วงนี้หน้าหนาว แต่ก็มันก็ไม่หนาวเท่าที่ควรครับกลางวันเขาจะน้อยกลางคืนจะเยอะครับ อุณหภูมิก็คงจะต่ำลงบ้างล่ะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูอีกกระถางหนึ่ง อันนี้ เดี๋ยวคิดก่อนผมก็ลืม <laughs> อ่ะ จำได้แล้ว อืม เป็นเอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับ นี่ผมงดแล้วครับ อ่าเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ใบเริ่มเหลืองแล้วก็ตาดอกเขาจะเริ่มเริ่มมาแล้วครับนี่ นี่ครับเห็นขาวๆไหมครับนี่ จะชี้ชัดตรงเนี้ย นี่ครับ ไม่รู้เห็นปะนี่ขาวๆเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับ ดอกเขาเริ่มมาครับเพราะว่าผม งดน้ำแล้วครับ อันนี้เก้ากิ่วครับก็ใบเหลืองๆเหมือนกันหมดครับ นี่ พร้อมที่จะออกดอกครับงดก่อนครับ แต่ถ้าให้น้ำเยอะเกินไปครับ แทนที่จะออกดอกก็ไม่ออกดอกให้เราเห็น ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเป็นหรือจะเลี้ยงเอาต้นลำต้นให้มันเยอะขึ้นก็ได้ครับ เขาก็จะออกเป็นลำต้นขึ้นมาแทน เขาจะแทงตามแถวๆเนี่ยครับลำต้นใหม่นะครับ แทนที่จะออกดอกก็กลายเป็น ออกลำต้นแทน เราต้องการดูดอกครับดอกไม้ป่ามันมีเสน่ห์ เสน่ห์ของมันสุดยอดครับสำหรับดอกไม้ป่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดูเหลืองจันทร์ดีกว่า นี่ครับ นี่เหลืองจันทร์ครับท่านผู้ชมทิ้งใบแล้วครับ แต่ว่าอันนี้มัน ผมก็ปลูกไว้ใต้ต้น กระถินครับ เนี่ยกระถินเยอะแยะ อันนี้ต้นใหม่เขียวๆเล็กๆนี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ เห็นตรงนิ้วผมไหม นี่ครับเขียวๆอันนี้ลำต้นขึ้นมาใหม่ครับ ส่วนนี้ก็เริ่มทิ้งใบจะหมดละใกล้จะออกดอกแล้วครับ คงไม่นานแล้วครับ งดน้ำแล้วครับ นี่ก็เอื้องสาย อันนี้เป็น เรื่องแปรงสีฟันงดน้ำแล้วครับ อยากได้เยอะไปหน่อย อันนี้ โนวิเล่เหลืองจันทร์ครับพิงค์เป็นดอกสีชมพูนะครับอันนี้ก็งดเหมือนกัน ดอกไม้ป่าเริ่มงดแล้วครับ อันนี้เอื้องช้างน้าว ปลูกไว้กับมัดไว้กับ ต้นวาสนาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมเปลือกมันแข็งครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะครับ ก็เป็นอิงอาศัย เอื้องผึ้ง เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับ อืมอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็งดน้ำแล้วครับ นี่ อันนี้ไอ้ที่ไม่สมบูรณ์เห็นลำดับนี้ อ่าโรงเรือนผม มันตกครับ โรงเรือนผมพังครับ มันก็เลยหักแต่สามต้นเนี้ยเอาไว้ปีหน้าครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ พอออกดอกปั๊บดอกดอกโรยหมดผมก็จะเริ่มบำรุงนะครับ นี่งดน้ำส่วนเอื้องผึ้งนี่ก็ลดงดเหมือนกันครับท่านผู้ชม ดอกไม้ป่าทุกชนิดนะครับงดเลยครับ อันนี้ก็เหลืองจันทร์ครับ ถ้าปลูกแถว จังหวัดจันทบุรีหรือว่าตราดเนี่ย ก็คงจะงามกว่านี้ครับ เพราะเขาชอบทางโน้น อ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู เอื้องคำครับ อ่าอันนี้เอื้องคำครับ ก็ เหมือนต้นจะตายแต่มันไม่ตายหรอกนะครับ มันลำต้นลำกล้วยมันแข็งแรงสมบูรณ์ครับ ก็ไม่ถึงขั้นอวบมากครับแต่ก็งดน้ำไปแล้ว นะครับพร้อมที่จะออกดอกครับ นี่ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ลำต้นอวบมากย้อนแสงไปไหม นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ อวบมากครับออกดอกแน่ๆครับแต่ต้องงดน้ำนะครับ อันนี้ก็ตอไม้ ส่วนนี้เหลืองจันทร์ เดี๋ยวพาไปดูเหลืองจันทร์ผมชอบเหลืองจันทร์ครับแต่ว่าเลี้ยงในเขต ชลบุรีนี่มันออกดอกยากเหลือเกินครับ เซียนหลายๆคนก็ เขาก็เคยพูดครับว่าเขต เขต ชลบุรีเขต บ่อวินนี่มันออกดอกยากเหลือเกิน เอาว่าปีนี้น่าจะออกอยู่ครับ นี่เลี้ยงลำต้นให้เขาอวบๆก็น่าจะออกดอกให้เห็นนะครับ ช่วงนี้งดน้ำแล้วครับ ไม่เฉพาะ เอื้องคำหรือว่าเอื้องโอโนมาโนหรือว่าเอื้องสายโอโนมาโนหรือว่าเป็น เอื้องสายฟิลิปปินส์เหลืองจันทร์เงี้ยงดน้ำ อ่าดอกไม้ยักษ์ผมก็งดน้ำเหมือนกันครับ อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่กระถางเขาแตกตกลงมาแตกครับแต่ลำต้นของเขาก็ออกเหลืองนะครับอวบๆอย่างเงี้ย น่าจะมีดอกให้เห็น อันนี้ว่านเพชรหึงครับดอกกล้วยไม้ยักษ์ดอกไม้ที่ดอกใหญ่ที่สุดในโลก เขาว่างั้นนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับดอกกล้วยไม้นะครับส่องให้เพื่อนๆดู อ่าโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับที่ชอบในดอกไม้ป่าครับ ดอกกล้วยไม้ กระแสของดอกกล้วยไม้นี่มันก็สม่ำเสมอครับ ผมว่ามันคลาสสิกอยู่ตลอดครับ อ่าช่วงนี้เป็น อ่าด่าง ไม้ด่างจะมาแรงครับแต่ว่าดอกกล้วยไม้เราก็ยัง อ่าถ้าใครชื่นชอบดอกกล้วยไม้ผมว่ากระแสดอกกล้วยไม้ยังไงก็ไม่ตกครับ ก็ ดูแล้วมันก็สดชื่นอยู่ตลอดนะครับดอกกล้วยไม้ ส่วนไม้ด่างมันก็สวยไปอีกแบบครับ มันดูลวดลายของเขามันก็สวยครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบผมก็ชอบเหมือนกันครับท่านผู้ชมแต่ผมก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้น อ่าโอเคครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ถ้า ท่านใดมีคำถามอะไร ผม ถามเข้ามาเลยนะครับยินดีตอบทุกคำถามครับผมตามที่ผม รู้มานะครับพร้อม ตอบได้ผมก็ตอบนะครับไม่หวงความรู้ไม่หวงวิชาครับ ถามได้เลยนะครับ อันนี้เอื้องแปรงสีฟัน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามปุ๊กป๋อง channel ครับ ขอบคุณมากๆที่กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ก็ ขอจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ โอเคโชคดีมีความสุขครับร่ำรวยกันทุกคน ผ่านพ้นจากโรคโควิดนะครับ ทุกชีวิตมันก็ลำบากนะครับ โควิดก็เยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงขึ้น ก็ไม่ว่ากัน มันก็เป็นตามกลไกอยู่แล้ว สู้ๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันนี้แทนที่จะ ออกช่อมา อันนี้โดนฝนครับ น่าจะนานกว่านี้ครับผมไม่ได้เอาหลบฝนครับก็เลยโรยเร็วไปหน่อย จริงน่าจะนานกว่านี้นะครับท่านผู้ชม ฝนดีมากครับช่วง ปีนี้ นี่เอื้องมะลิครับท่านผู้ชม ดอกสีขาวสวยแล้วก็หอม ปีหนึ่งออกดอกครั้งหนึ่งครับ แต่ก็โทษที บานแค่วันเดียวครับ พอออกดอกปั๊บเราก็ต้องรีบถ่ายรูปไว้ ก็สมบูรณ์เหมือนกันครับ